ไปเร็ว
เฮ้ย แฮก
อืม หมดเอาดัชชิดัชชิกูอยู่ไหน
อยู่นี่
โอเค
หยิบอยู่หยิบอยู่ FC ไอพลาวไอ <laughs> พลาวเดี๋ยวผมกลับเนี่ยคิดถึงจริงเลย พี่เทนไม่เล่นกับพี่เนียตัวตึงเหรอครับพี่เนียเขาเล่นกับไอ้นี่ครับ กับตัวตึง ตัวตึงคือเขาเล่นกับตัวตึงแล้วผมเล่นกับแฟนไง แล้วตีมันว่างไว้ตรงไอ้ตีมันเต็มครับ ตอนผมชวนเล่นเขาไม่เล่นนะไอ้ตัวตึงอ่ะ เขาลีลา เหมือนพอตัวตึงอีกคนชวนเล่นเขาไม่เล่นไง กิฟตรงผมไม่อยากใช้ถ้าแบบใช้กิฟตรงผมยอมถอดกิฟดีกว่า คือมันนิ่งไปผมยิงไม่โดน สองยิงคนนี้เอาเรื่องครับคิด เป็น อันนี้ เบอร์2เป็นแฟนผมนะคนดูแล้วก็เบอร์3เป็นเพื่อนแฟน
อีกซอมีคนปะ
ใช่ไม่มีนะ แต่เหมือนไกลๆอ่ะตรงบ้านแอลอ่ะมักเหลืองอ่ะจะมีตอนแรกที่ขี่ไป
โอเค อืม
ตัวเองไปรถส่งกับคุณคิมเปล่าน้องคิมเปล่า เนี่ยมีรถกระบะด้านในมาด้วยกันป่ะเดี๋ยวเขาขี่ให้เอ้ยไม่ใช่รถกระบะรถจิ๊บ
ปูหรือแมงมุมวะ
ไปไหนแหละ แมงมุมลายตัวนั้นฉันเห็นมันอยู่บนหลังคาเอ้า เดี๋ยวนะ ขี่วนเป็นวงกลม เติมไปกี่บาทแล้วเอ้ย ผมไม่รู้เหมือนกันทุกคนว่าเติมมาเท่าไหร่
ตรงนู้นมีคนยิงแฟร์ปะ
เพราะมันก็ไม่ได้มานั่งนับอะว่าเติมมาเท่าไหร่อะไรเงี้ย
ทำไมมาไม่ทันวะ ฝั่งนู้นอะ ไหนวะ
ก็ หลักหมื่นแล้วกันหลักหมื่น
ไม่เห็นละ
ไม่คิดว่าบักกี้ไหม
มากับเขาไหมจริง
ไปด้วยกันไหมมึง
มาเดี๋ยวเขาขี่ให้ มาเดี๋ยวเขาขี่ให้ไงเดี๋ยวเขาขี่ให้มาด้วยกันมา ค่ะ ไม่ใช่ว่าเติมทีเดียวแบบ10,000นะเป็นแบบยอดสะสมสะสมอะไรเงี้ยเติม รวมๆอะไรเงี้ยไม่ใช่แบบที10,000ที10,000อย่างงี้นะไม่ใช่นะ เดี๋ยวแม่มาเห็นแม่ตีเลยเนี่ยดูทรงแล้วแม่ได้ยิน
นั่นไงไป
มีคนปะ
Marked an
เนี่ย
มีคนปะมีคนปะ
airdrop.
มีรถซิ่ง
มีรถอะ
รถมันยังอยู่
ถ้าแม่ได้ยินนี่แม่ฟาดเลยนะ เติมเกมเหรอ เขาว่ามันไปแล้วเว้ย เฮ้ย เบิดใครอะ เบิดใคร
ไม่เปิดเช็คไง
ก็ติงตลกไม่เจอ
บ้านนี้ไม่มี
คูณ6จริงๆผมไม่อยากเล่นคูณ6เลยผมยิงไม่ได้คูณ6ผมยิงไม่โดนพี่เป็นคนจังหวัดไหนครับผมเป็นคนจังหวัดสตูลนะอยู่อำเภอทุ่งหว่า อยากมีโมเมนต์เล่นกับแฟนแบบนี้บ้างก็หาแฟนในเกมครับ <laughs> เหมือนผมไปเจอในตลาดนัดไงผมไปสะดุดเอา ในตลาดนัด นี่แป๊บนะคนดูมันมีบางเม้นที่แบบมันไม่ขึ้นอ่ะมันต้องกด refresh ฝนตกนะคนดูคือแบบเน็ตมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่เต้นเข้าไปด้วย ที่รัก หยิบเข้าไปด้วย
ทำไมคุณมิวไม่มี skin หมวกวะ
มัน
มี
หรือว่าคุณไม่ได้โหลดทรัพยากร
ชัด
คือกูไม่ได้ใส่วะ
<laughs>
กูใส
เไม่ฟางมันเยอะจังวะ
่
นี่เลยมีรถกิ่งมีรถซอยมีรถสีส้มๆนี่
มีรถจอด
ยิงอยู่
เออ
ไปครับ โกเลตโกไปบิเบิ้ลเก็บปืนวิ่ง ไม่ใช่ว่าหลังผมมายิงแตกนะ ฝั่งตรงข้ามนี่มันยิกซอว์ ไปกันอยู่ ตึกกลางกับตึกซ้ายสุด
Watch out!
อุ้ย
อุ๊ย
โดนลาดไอ้เหลือเชื่อ
บ้านคู่เหรอ
ใช่ค่ะ ผมยิงซ้ำไม่โดนสักนัดโกนเห็นปะ แต่ช็อตยิงมันอะยิงนัดแม็กเดียว
เออ
อยู่บนหลังคา
นั่นแหละค่ะ
บ้านคู่อะ
หลังคาใช่
อือฮึ ใช่
น็อกน็อกมันปูน็อก ค่ะ
ตายซะอีก ไม่น็อกเฉย เอ้า
ยิงใครอ่ะ
หน้าเขาเอง ตายแล้ว ฝั่งบ้านครูแค่น็อก มันตายเลยไม่ใช่เหรอได้คิวยังคุณคิม
ยังเอาวะยังมา
แต่มันเป็นกล่องนะ
เออก็ตายแล้ว
เฮ้ยมีตีนขึ้นอยู่ใต้ตีนเขาเนี่ยด้านนอก ด้านนอกเฉยสวัสดีพี่ขอบคุณมากครับเงินตอนเริ่มแรกที่มาแข่งได้เยอะไหมครับมันไม่สามารถบอกเป็นตัวเลขได้ทุกคนแต่ก็ได้สามารถที่แบบยังไง ดูแลยังไงชำระแบบจ่ายค่านู่นค่านี้กันนี่นั่นนั่นได้อะไรเงี้ยแบบสามารถดูแลตัวเองได้ในระดับหนึ่ง แต่ไม่สามารถบอกเป็นตัวเลขได้นะ เงินนักแข่งได้ประมาณเท่าไหร่ก็เหมือนกันครับ <laughs> ไม่สามารถบอกเป็นตัวเลขได้นะมันเป็นแบบ ตามสัญญาอะไรตามกฎอะไรเงี้ย เอาเป็นว่าในระดับหนึ่งครับที่สามารถแบบดูแลตัวเองได้ เขามาเยี่ยว อีหลักครับก็แบบสวัสดีครับบางเทนสวัสดีครับเพื่อนฟานทำไมเขาไม่บอกอะพี่ มันก็เป็นแบบ ยังไงวะ สัญญาของแต่ละที่อะครับมันก็เป็นยังไง แป๊บนึงนะผมขอปั๊มยาก่อน คนดูก็อยากรู้จังเลยได้เท่าไหร่ เอาง่ายก็ตามแบบเอ้ยสวัสดีคนดู180คนด้วยครับผมไม่ได้ดูเลขคนดูเลยผมดูเลยนี่บาเมพูดยาวยาวิ <coughs> ผมพูดได้ยังไงแค่บางคำครับไม่ได้พูดแบบยังไงแค่ฟังรู้แบบคำนี้คำนี้เป็นอย่างนี้นะแต่ไม่ได้ฟังรู้เรื่องทุกคำอะไรเงี้ย แต่ผมก็พูดได้ยังไงวะหมายถึงว่าพูดได้แค่บางคำบางคำไม่ได้พูดเป็นจังประโยคอะไรได้ยาวๆ มันก็เท่าๆกับอ่ะ เหมือนเงินเดือน ข้าราชการขั้นต่ำอย่างเงี้ยอ่ะประมาณนี้ได้ปะคุณดูไปเดาเอาเองดีกว่าว่าเท่าไหร่ แต่ผมบอกเป็นตัวเลขมันแบบเดี๋ยวมันนี่ไง มันไม่สามารถบอกเป็นตัวเลขได้อะ เงินเดือนข้าราชการขั้นต่ำแล้วกัน
โอเค
ซ้ายขวา
ขวามือ
โดนแน่รอแต่ขนาดนี้ ชุดอีกาดำด้วยอ่ะมันฮอลลี่เลยเอง ก็กะว่า แค่ตัวเองยิงนั่นแหละนึกว่าตัวเองยิงมันไม่โดนเมื่อกี้
ชีลาด
ชีลาด้านหน้ามีรถจอด
อืมรถ
มีคน
ระเบียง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  ระวังระเบิดนะช็อตแรกอะ ก็ปาไฟระเบียง การระเบิดลูกเด้งระวังซ้ายโผล่นะ ตัวเดียวลองระเบิด ดับระเบียง
ระเบียงไหน
ระเบียงซ้าย ระวังระเบิด มันโดนระเบิดปะวะเมื่อกี้ น่าจะโดนเจียวระเบิด ฝนตกคนดูคือแบบตอนนี้คือเสียงฝนดังมากสุดปังสวัสดีครับพี่นุพี่นุสวัสดีครับ ได้แชมป์ได้เท่าไหร่บอกนะครับแชมป์ตอนได้แชมป์ก็30,000 ดอลก็ราวๆ900,000ครับ ตอนได้แชมป์นะ ที่รู้ MVP 180,000 ก็ประมาณนั้นนะครับ ใช่ใช่ จริงๆผมอยากได้ MVP ลีกจีนนะคนดูคือแบบถ้าได้ลีกจีนนี่คือแบบ ไม่ต้องพูด ใช่ไหมตัวเอง ซื้อไอโบให้40-50 ตัวเลยถ้าได้ MVP ลีกจีน
ซื้อไอโบ อะไรคือซื้อไอโบอ่ะ
ไอบอยบอยบอยไอบอย
เออ หมา
ไม่ใช่บอย
จริงเหรอมึงอยากได้หมาเหรอ
ใช่
อ๋อ
ถือเอโบ
ถ้าได้ลีกจีนนี่คือแบบกระเป๋านี่คือแบบโอ้
อย่างเงี้ย
รวยอะคนดูดูอย่างพาราบอยออเดอร์ดิ
เฮ้ยมีรถจอดตรงนี้
Marked a location.
เออมีรถตรงนู้น
ดูพาราบอยดิได้เทสลาอย่างเงี้ย
อืม
เทสลาโมเดล X
จอดรถก็ไม่บอก
คันนึงก็10 ล้านแล้ว
มันยิงกันอยู่ไปเร็ว
เฮ้ย แฮก แฮก <laughs> แฮกต้นไม้เห็นว่าคนดูเนี่ยช็อตแข่งมันก็เป็นแบบนี้
เร็ว
แบบบางช็อตที่ผมยิงไม่ใช่ว่าผมมองไม่เห็นต้นไม้นะผมก็ยิงตามเสียงไป ขี่เลยตัวเอง เห็นว่าผมยิงผ่านพงผ่านพุ่มผ่านต้นไม้มันก็เป็นแบบนี้แหละ
ขี่รถไปไหนวะ ขี่รถไปหน่อย
ไปนู่นละไปนู่นไปนู่นละ
มีตัวใกล้นะมีตัวใกล้นะ เหมือนตอนแรกมันจะมีตัวใกล้นะใช่ไหม ขอระเบิดเช็คหน่อยละกัน พี่เต้สวัสดีครับ report เฉยเฉยโดนแบนแน่โปเนี่ยมันก็เป็นแบบบางช็อตมันก็เป็นแบบเนี้ยครับตอนแข่งอะไรเงี้ย ที่แบบยิงทะลงทะลงทะมุก
ไปไหนแล้ววะ
smoke ที่พี่ดิวบอกอ่ะ คือแบบในจอผมอ่ะ ที่ตอนนั้นอ่ะที่พี่ดิวพูดตอนนั้นนะที่แบบตอนยิงที่ military base ที่ผมยิงไป8ตัว
เฮ้ยเธอ
มันเป็นแบบอุ้ยเฮียเลือดเหลือครึ่งหลอด
โอ้ รถ
คือผมอ่ะปา smoke ก่อนแล้วผมยิงมันน็อกก่อนที่จะ smoke แตกเนี่ย smoke มาแตกอย่างเงี้ยปุ๊บแล้วมันเห็นเป็น smoke พอดีพี่ดิวก็เลยบอกว่ายิงทะลุ smoke ทั้งที่ไม่จริง
เฮ้ยแต่วงปะเนี่ย
ยิงตัวเองพอดูส่งแล้ว
มารับด้วยคุณแมรี่
มารับเขาด้วย ขี่ไปเลยนะ
ขับรถให้ได้ไหม
ไปด้วยไปด้วยคุณแมรี่
ไม่ไม่ไปขับไม่ได้เออทิ้งกูไปเลยไปเลยไปเลย
อ้าวคุณแมรี่
โอ้เธอ ทำไมเธอไม่ขับอ่ะ
อย่า
ขอโทษครับขอโทษครับ ขอโทษครับคนดูผมโดนด่าแล้ว
เกลียดอะไรแบบนี้
ผมโดนด่าแล้วคนดูขอโทษค่ะ จะเชื่อมอยู่แล้ว โอ้ ชัด ผมโดนด่าแล้วล่าสุด คอนโดผมโดนแล้วผมเจอพี่ด้วยอ๋อสวัสดีครับ แต่ผมโดนแล้วผมทำแฟนผมแตก เอ๊ะทำไมมองไม่เห็นวะ ตัวเมื่อกี้อยู่บ้านเห็ดอ่ะเขาออกมาอย่างวะ แชมป์และแชมป์แต่ เรียบ แชมป์เนี่ยผมทำ ขอบคุณ10 ดาวครับจากคุณทุนายทุ ขอบคุณมากๆเลยครับผมเพิ่งเห็นขอโทษด้วย ไอ้ยำ